ไม่ได้ไม่หรอกปืนติดขัดเพราะนั้นอาการติดขัดนี้อันดับแรกเลยเราไม่ต้องไปดึงสไลด์มันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะนัดต่อไปจะติดขัดอีกเบื้องต้นปลดแมกกาซีนก่อนคือว่าตัดตอนไว้ก่อนนัดต่อไปเนี่ยให้ตัวนี้ออกมาก่อนเอานัดที่มันค้างแบบนี้ออกมาก่อนนะสะบัดมันออกก่อนแล้วค่อยเสียบแมกกาซีนเข้าไปทีนี้แก้ไขไว้ดีที่สุดอย่างนี้เห็นไหมมันจะไม่ติดขัดแล้วแล้วอาการกระสุนด้านจะเป็นอย่างนี้แหละสับไกลไปแล้วอย่างนี้ ไม่มีปั้งไม่มีอะไรเลยไม่มีค้างอะไรเลยอันนี้กระสุนด้านพอกระสุนด้านปั๊บไม่ต้องทำอะไรดึง ยิงต่อไปเอาหน้านั้นออกแล้วยิงต่อไปเลยกระสุนด้านถ้าเป็นอาการแบบนี้ยิงต่อไปเลยนะครับยืนยิงหนึ่งนัดพับเข้าหน้าสองนัด พับเข้าหลังสองนัดแล้วนี่กดทำไกลนะครับจะมีอัพยิงเลยครับ
ปลดแมกกาซีนปลดไกลแล้วปลดแมกกาซีน
ใครยิงจบแล้วค้างสไลด์ไว้ปลดแมกกาซีนออก
เหมือนเดิมครับ
เสร็จแล้วยื่นปืนให้พี่เลี้ยง
เปิดแค่ครั้งเดียวครับ
เอาปืนออกมา
ครั้งเดียว
ยืนยิงหนึ่งนัด พับเข้าหน้าหนึ่งนัดนอนคว่ำหนึ่งนัดพลิกซ้ายหนึ่งนัดพลิกขวาหนึ่งนัดดูดิปลดทับไกลปลดทับไกล อัพยิงไปหนึ่งนัดก่อนยืนก่อน สไลด์หน้าไปสไลด์ขาไปพับ ไปเดียว ไปเท้าชิดเท้า ชี้ไปโน้น ขวา ไปครบรอบ ยืนยิงหนึ่งนัด พับขาหลังหนึ่งนัดนอนหงายหนึ่งนัดพลิกซ้ายหนึ่งนัดพลิกขวาหนึ่งนัด ready กดห้ามไกลสำหรับมีห้ามไกล อัพ ยิงตามที่ได้ไฟเลย หมด หงายไป นอนหงายไป เอา ฟังคำสั่งให้ดี stage ต่อไปเคลื่อนที่หยุดยิง ยิงตามคำบอกคำสั่ง up ready go เดินเดินเดินอย่าเพิ่งยิง
อย่าเพิ่งยิง
สั่ง up อย่าเพิ่งยิง
เดินไปก่อน
up
ยิง
เดินต่อไปเดินต่อไป
เดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดิน
ช้าช้า
เดินมาให้ทันเพื่อน
ช้าช้า
เดินต่อไป
เดิน
ยิง
เดินต่อไป
เดินไป
เดินไป
ให้ครูอัพก่อน
up
อัพ
เดินต่อไปเดินต่อไปเดินมา
เดินไปเดินไปหมดแล้วเดินต่อ
เดินไปเดิน
หมดแล้วก็เดินหมดแล้วก็เดินอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
Up up
อัพยิง
หยุดยิงเป้าหมายตรงหน้าเคลื่อนที่ไม่หยุดยิงยิงตามคำบอกคำสั่ง up ready ปลดทับไกลโอ้ตั้งปืนขึ้นเดินเดินเดินเหมือนเหมือนซ้อมไม่ต้องห่วงเดินไปเรื่อยๆเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ up เดินต่อไปเดินต่อไปไม่ได้หยุด
ไปเดินไป
Up เดินต่อไป
ไปเดินไป
Up เดินต่อไป
เดินไป
Up up
การยิง
หยุดยิงหมดการยิงให้หมดใครยังไม่หมดยิงให้หมด